องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันจักรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เริ่มในเวลา
วันที่ หกเมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาเก้านาฬิกาที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง
ประมาณเก้านาฬิกานะคะโดยในเวลาแปดนาฬิกาสี่สิบห้านา
เชิงเขาแก่นจันทน์ นายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ นายวิวัฒน์นิติกาญจนา
ละเอียดค่ะบริเวณ เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้
ก็จะเป็น
นายดุสิต จิรภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธี การจัดพิธีในวันนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประชาชน และประเทศชาตินานับประการ ทั้งทรงเคยดำรงตำแหน่งหลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรี ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ภายในพิธีนิมนต์พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูป เจริญชัยมงคลคาถา มีข้าราชการ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง วันจักรีตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปีอันเนื่องมาจากวันที่
ค่ะและในลำดับนี้
หกเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้า
เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีหัวหน้าส่วนราชการ
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี
ถวายจตุปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ทรงรวบรวมราชอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคง ทรงก่อตั้งกรุงเทพมหานครให้เป็นราชธานี ครั้งทรงครองสิริราชสมบัติ ทรงป้องกันบ้านเมืองให้พ้นจากข้าศึก ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยห้าสิบสองทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลายี่สิบเจ็ดปี
ค่ะในลำดับนี้นะคะได้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการได้ร่วมส่งพระสงฆ์ทรงสมณะ ค่ะและในวันนี้นะคะในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีท่านรณภพเหลืองไพโรจน์คณะผู้บริหารท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามท่านนะคะขอขอบคุณในหัวหน้าส่วนราชการ